ทหารค่ะก็ได้มีการคุมเข้มตามบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียด้วย หลังจากที่ทางมาเลเซียมีการล็อกดาวน์อีก 14 วันค่ะ พลตรีสันติสกุลตนาถผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลา ก็ได้ลงพื้นที่ไปยังที่ทำการยุทธวิธีกองกำลังเทพสตรีที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา เพื่อติดตามมาตรการป้องกันแนวชายแดนไทยมาเลเซียค่ะ ตลอดช่วง 14 วันที่ผ่านมา โดยเริ่มตั้งแต่ ที่ทางมาเลเซียได้ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ รวมถึงมาตรการในช่วง 14 วันหลังจากที่ทางมาเลเซียค่ะได้ขยายเวลาล็อกดาวน์ไปอีกค่ะ นั่นคือตั้งไปจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนนี้ ทางด้านพลตรีสันติสกุลตนาถค่ะ เปิดเผยนะคะว่าตลอด 14 วัน ทางมาเลเซียก็ได้ล็อกดาวน์ประเทศ เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าออกตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ในพื้นที่ของอำเภอสะเดาได้ทั้งหมด 47 คนด้วยกัน รวมถึงผู้นำพาอีกจำนวนหนึ่ง และจะใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด ส่วนมาตรการอีก 14 วันที่ทางมาเลเซียขยายเวลาล็อกดาวน์ออกไป ก็จะมีการเสริมกำลังทหารกองกำลังเทพสตรีลงไปดูแลพื้นที่ เพื่ออุดช่องโหว่ตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซีย และลาดตระเวนทาง อากาศค่ะ โดยการใช้โดรนรวมถึงการใช้กล้องตรวจจับความร้อนในเวลากลางคืน เพื่อป้องกันการลักลอบเข้าออกตามแนวชายแดนมาเลเซีย ให้รัดกุมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของพลตรีสันติกันนะคะ
เท่าที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่รอบแรกเลยที่ผมนำเรียนว่ารอบที่1รอบที่2จนถึงรอบที่3เนี่ย นำไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียปิดประเทศแล้วก็ล็อกดาวน์ล่าสุดเนี่ยนะครับเรามีการสร้างความตระหนักรับรู้ให้กับประชาชนในทุกพื้นที่นะครับตามแนวชายแดนทั้งหมดที่ผมรับผิดชอบนะครับประชาชนเข้าใจ แล้วก็ให้ความสำคัญให้ความร่วมมือด้วยดีโดยเฉพาะกำลังนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผลสต่างๆพวกนี้นี่คือเจ้าหน้าที่รัฐ เขา จะต้อง นะครับช่วยทางการเราเพื่อที่จะอธิบายให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบและทุกวันนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนได้อย่างดีมากนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะ นำคนที่แอบลักลอบเข้าไปในหมู่บ้านตอนในแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นคนพาเข้ามาเข้าสู่ควอรันทีนพวกนี้คือเล็ดลอบหลุดไปหลุดบางครั้งหลุดสายตาเราไปก็ได้กำลังภาคประชาชนนี่แหละนำเข้ามาสู่กระบวนการควอรันทีนต่อไปครับ